ค่ะเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ และสมาชิกอันทรงเกียรติทุกท่านค่ะ เชื่อว่าหลังจากนี้นะคะก็จะมีทาง สมาชิกทางฝ่ายค้านนะคะขึ้นมาอภิปราย ในประเด็นต่างๆต่อจากนี้อีกหลายท่านนะคะแล้วก็ดิฉันก็พยายามจะ ตอบทุกๆหัวข้อนะคะจะได้มีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ สำหรับสมาชิก หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐผู้อาวุโสนะคะ เมื่อกี้ดิฉันได้ ฟังท่านพูดนะคะเราได้จับเวลาด้วยนาฬิกาตัวเองนะคะท่านพูดประมาณ10 นาทีนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าที่ท่านสมาชิกอาวุโสพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่เป็นความจริงค่ะขอบคุณค่ะ